สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทาง YouTube นะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับในค่ำคืนวันศุกร์นี้นะครับผมคัดฟุตบอลมาห้าคู่มาวิเคราะห์กันในค่ำคืนนี้นะครับ ทั้งห้าคู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ลีกในยุโรปซึ่งหลายๆลีกเนี่ยก็เริ่มกลับมาเปิดกันแล้วนะครับวันนี้ครับก็จะมีทั้งลีกรัสเซียนะฮะลีกเดนมาร์กลีกไอร์แลนด์แล้วก็ลีกของเบลเยียมนะครับทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคลียาโซเวียตอฟนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ เค ลอสตอฟคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโซลิต้ามอสซามาราอารีนาจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะเรามาดูเรทราคากันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างคลียานะฮะต่อที่ราคาปอปอนะครับ ราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านคลียาต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งคลียาราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด ถ้าเราไปลองฝั่งลอสต็อปนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในเกมแรกก็ต้องบอกกันว่าทั้งสองทีมผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีเนื่องจากลีกรัสเซียนะฮะเพิ่งเปิดไปหนึ่งเกมก่อนหน้านี้นะครับเจ้าบ้านคลียานะครับอยู่อันดับที่สิบหกเล่นไปหนึ่งนัดเนี่ยอ่าก็แพ้ในเกมแรกไปนะยังไม่มีคะแนนนะยังยิงไม่ได้เสียไปสี่ประตูนะฮะส่วนฝั่งลอสต็อปนะฮะเกมแรกก็เสมอไปมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยยังยิงไม่ได้เกมรับก็ยังไม่เสียประตูนะครับส่วน head to head ที่เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างลอสต็อปทำผลงานได้ดีกว่าห้านัดหลังสุดนะครับลอสต็อปสามารถชนะไปได้ถึงสี่นัดนะแล้วก็มีเกมเดียวที่คลียาเอาชนะไปได้ก็เป็นเกมที่คลียาเอาชนะ ห้าหนึ่ง เหนือลอสต็อปไปได้นะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ลอสต็อปเปิดบ้านเอาชนะคลียาไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะเจ้าบ้านคลียานะห้านัดหลังสุดก็ชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คลียาเปิดบ้านแพ้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ซึ่งเป็นเกมลีกเกมแรกนะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งลอสต็อปทีมเยือนฟอร์มห้านัดหลังสุดลอสต็อปชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลอสต็อปเปิดบ้านยันเสมอกับ ซี เอส เค เอ มอสโกไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ก็เทียบกันนะครับผลงานที่ผ่านมานะถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะไม่ได้เก็บสามแต้มในเกมลีกเกมแรกนะแต่ทั้งสองทีมก็มีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับเนื่องจากคลียาเนี่ยเกมที่เจอกับเซนิตเนี่ยเป็นเกมในบ้านนะครับแต่แพ้ยอดทีมอย่างเซนิตไปถึง สี่ศูนย์ เช่นเดียวกับลอสต็อปที่เกมที่แล้วก็เล่นในบ้านนะฮะแต่ว่าลอสต็อปเนี่ยสามารถยันเสมอกับ ซี เอส เอ เค มอสโกไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ เรียกได้ว่า ผลงานที่ผ่านมาถือว่าทั้ง สอง ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับนะครับฉะนั้นด้วยการมาเจอกันในแมตช์นี้นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างคริยาที่เกมรับยังคงมีปัญหาอยู่จากเกมที่แล้วที่เราเห็นได้ชัดนะ ส่วนทางกับเรทราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างคริยาต่อที่ราคาปปผมมองว่าวันนี้ลอสตอปนะฮะน่าจะเอาอยู่นะ บวกกับผลงาน Head to Head เนี่ยเจอกันที่ไรคู่นี้นะครับก็เป็นฝั่งลอสตอปมักจะกินเรียบ ฉะนั้นเกมนี้เจ้าบ้านคริยาเป็นฝ่ายต่อ ผมมองว่าขี้เหร่สุดของฝั่งลอสตอปเกมนี้จะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มไปได้ แต่ดีไม่ดีครับเกมนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ตรงที่ เอฟ เค ลอสตอปอาจจะบุกมาเฉือนชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง เอฟ เค ลอสตอปอย่างน้อยๆจะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับมากันที่ศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาเอ็นนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างซอนเดอร์เยสเก้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริงสบี้นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามซิดแบงค์พาร์คจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้กันเลยนะครับซึ่งราคาคู่นี้ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างซอนเดอร์เยสกี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านซอนเดอร์เยสกี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งซอนเดอร์เยสกี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก ถ้าเราเป็นลองฝั่งลิงสบี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะฮะเรามาดูในเกมแรกของทั้งสองทีมเนื่องจากลีกเดนมาร์กนะก็เพิ่งเปิดลีกฤดูกาลไปเกมแรกเมื่อนัดที่แล้วนะครับเจ้าบ้านซอนเดอร์เยสกี้นะฮะอยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วหนึ่งนัดเกมแรกก็แพ้ไปนะยังไม่มีคะแนนนะครับเช่นเดียวกับฝั่งลิงส์บี้ที่เกมแรกก็แพ้ไปเหมือนกันนะฮะยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกันแต่ว่าลูกได้เสียนี้เนี่ยลิงบี้เป็นรองอยู่หนึ่งเม็ดนะครับส่วน Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันในทุกรายการนะครับก็เป็นฝั่งซอนเดอร์เยสกี้นะชนะไปสองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งลิงบี้เอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นซอนเดอร์เยสกี้นะฮะเปิดบ้านเอาชนะลิงบี้ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนผลงานภาพรวมฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดของซอนเดอร์สกี้ก็จะหนักไปทางเกมกระชับมิตรซะส่วนใหญ่นะโดยที่ห้านัดหลังสุดนี้เนี่ยซอนเดอร์เยสกี้ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซอนเดอร์เยสกี้นะฮะแพ้กับซิลคิบอกในเกมลีกเปิดเกมแรกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งลิงบี้นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะลิงบี้ชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมนะเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิงบี้นะครับแพ้กับโคเปนเฮเกนไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับก็ถ้าเทียบกันเนี่ยทั้งสองทีมเกมแรกถือว่าไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะแต่อย่างที่บอกครับด้วยมาตรฐานของทั้งสองทีมที่ผมมองว่ามันไม่ต่างกันนะเจ้าบ้านอย่างซอนเดอร์เยสกี้เนี่ยเกมแรกก็แพ้ซึ่งเป็นทีมน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นมานะครับเกมนี้ต้องมาเจอกับลิงบี้ที่เกมแรกก็แพ้มาเหมือนกันผมมองว่าศักยภาพทีมของทั้งสองทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นทีมอย่างลิงบี้นะที่เกมนี้ฝั่งลิงบี้น่าจะเอาอยู่นะจากภาพรวมเนี่ยทั้งสองทีมในเกมวันนี้ก็ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากและคู่นี้มีโอกาสจบเจ้าก็สูงมากๆเหมือนกันนะฉะนั้นคู่นี้จากเรทที่เปิดมาเป็นซอนเดอร์เยสกี้เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วจะไปออกที่หน้าเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างลิงส์บี้จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับข้ามมากันที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวอเตอร์ฟอร์ด คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามวีเวอร์พาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าเรทราคาคู่นี้นะแรกเริ่มเดิมทีในบางสำนักก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็บางสำนักก็เป็นวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนหน้าต่อที่ราคาปปแต่ว่าทุกๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปตรงกันหมดเลยนะครับไหลไปที่ทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดต่อที่ราคาปปานะถ้าเราไปลองฝั่งด็อกเฮด้าราคาน้ำจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ถ้าเราไปต่อฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดราคาน้ำจะได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็คู่นี้นะครับถ้าเทียบกันในแง่ของราคาก็ถือว่าไม่แปลกที่ฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดเป็นฝ่ายต่อเนื่องจากด็อกเฮด้านะครับ เล่นเกมลีกฤดูกาลนี้ถือว่าไม่สู้ดีเลยนะด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะฮะอยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่เพียงแค่สิบเจ็ดคะแนนเพียงเท่านั้นส่วนฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดนะฮะรั้งอันดับที่สามของลีกไอร์แลนด์นะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนก็เป็นฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดนะมีคะแนนมากกว่าด็อกเฮด้าอยู่ถึง ยี่สิบ คะแนนด้วยกัน ส่วน Head to Head ครับ ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะ ก็ดูกันชัดๆเลยนะ ฝั่งด็อกเฮด้าเนี่ยชนะไปได้ หนึ่ง นัดนะครับ นอกนั้น สี่ เกมหลังสุดเป็นฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดเก็บชัยชนะเหนือด็อกเฮด้าได้ทั้ง สี่ เกมรวดเลย โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นเกมที่วอเตอร์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะด็อกเฮด้าไปได้ด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะฮะ ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการด็อกเฮด้านะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะได้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปที่ สาม เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ด็อกเฮด้าเปิดบ้านเอาชนะดอนดักไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะฮะวอเตอร์ฟอร์ดฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดวอเตอร์ฟอร์ดนะฮะชนะไป สี่ แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วอเตอร์ฟอร์ดนะเปิดบ้านเอาชนะคอกฮิลเซลติกไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นชัดเจนนะฮะวันนี้ฝั่งทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดสถิติค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าวอเตอร์ฟอร์ดณช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีนะมีเกมสุดไปเกมเดียวก็เป็นเกมเยือนนะครับเป็นเกมที่แพ้กับกาเวยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะเทียบกับฝั่งเจ้าบ้านนะที่เกมที่แล้วก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นแต่ว่าเกมที่แล้วเนี่ยเป็นเกมบอลถ้วยนะครับและก็อีกหนึ่งจุดนะที่น่าสนใจอย่างที่บอกนะครับคู่นี้เจอกันทีไรมักจะเป็นวอเตอร์ฟอร์ดเก็บชัยชนะเหนือด็อกเฮด้าได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็สี่เกมหลังสุดที่เจอกันนะฮะเป็นวอเตอร์ฟอร์ดทำเงินได้จากด็อกเฮด้าถึงสี่เกมรวดเลยฉันครับจากราคาที่ไหลมาบวกกับศักยภาพทีมแล้วก็มาตรฐานทีมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเกมนี้ผมมองว่าฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดค่อนข้างจะสวยค่อนข้างจะใสกว่าเรทเปิดมาวันนี้เป็นวอเตอร์ฟอร์ดต่อที่ราคาปอปอคู่นี้ผมมองว่าด้วยเจ้าบ้านด็อกเฮด้าที่มีผลงานย่ำแย่อยู่แล้วเนี่ยเกมนี้ต้องมาเจอกับทีมแกร่งอย่างวอเตอร์ฟอร์ดผมมองว่าวันนี้ด็อกเฮด้ารอดยากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดคาดว่าวันนี้อย่างน้อยๆวอเตอร์ฟอร์ดจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับยังอยู่กันที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะฮะก็คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างโบฮีเมียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาวรักนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเดลิเมาส์พาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งโบฮีเมียนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปนะฮะราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านโบฮีเมียนต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งโบฮีเมียนเนี่ยราคาน้ำจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง ถ้าเราไปลงฝั่งดอนดักนะฮะราคาน้ำจะได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ นะครับคู่นี้ครับจากราคาที่เปิดมาก็ไม่แปลกเนื่องจากผลงานภาพรวมของทั้งสองทีมก็ถือว่าแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเป็นโบฮีเมียนเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าโบฮีเมียนรั้งอันดับที่แปดของลีกนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนส่วนฝั่งดอนดักรั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดนะฮะมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะซึ่งถ้าเทียบกันในแง่ของคะแนนเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งดอนดักนะมีคะแนนตามหลังโบฮีเมียนอยู่ที่สี่คะแนนแต่ถ้าเรามาดูการแข่งขันเนี่ยโบฮีเมียนแข่งน้อยกว่าอยู่ที่สองนัดด้วยกันนะครับส่วน head to head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะฮะก็เป็นฝั่งโบฮีเมียนชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งดอนดักเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ดอนดักนะฮะเปิดบ้านเอาชนะโบฮีเมียนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเจ้าบ้านโบฮีเมียนก็ชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โบฮีเมียนเปิดบ้านเอาชนะแชมร็อกโรเวอร์ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนทีมเยือนนะครับฝั่งดาวดักนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดดาวดักชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดาวดักนะฮะแพ้ให้กับด็อกไกด้าไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับแน่นอนครับคู่นี้ครับเทียบกันในแง่ของผลงานนะถึงแม้ว่าอันดับตารางคะแนนจะไม่ต่างกันมากนักนะฮะแต่ผลงานที่ผ่านมาทั้งสองทีมถือว่าต่างกันพอสมควรนะเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะฮะก็เล่นในบ้านเกมล่าสุดก็เอาชนะแชมร็อกทีมแกร่งของไอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ก็เรียกได้ว่าเกมที่แล้วก็เป็นเกมที่โบฮีเมียนนะฮะเรียกขวัญและกำลังใจได้เป็นอย่างดีนะส่วนทางกับฝั่งดาวดักที่เกมที่แล้วนะฮะเล่นเกมบอลถ้วยเหมือนกันแต่ว่าเป็นเกมที่ดาวดักเนี่ยไปแพ้กับด็อกไคด้าทีมบ๊วยของตารางแพ้ไปที่สกอร์สองประตูนะจากผลงานในเกมที่แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมผลงานสวนทางกันนะครับบวกกับเกมนี้ครับเป็นเกมที่ดาวดักเล่นเป็นเกมเยือนนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกมเยือนของดาวดักเนี่ยไม่สู้ดีเลยจากสิบเกมนะฮะดาวดักชนะเกมเยือนได้เพียงแค่เกมเดียวนะแล้วก็มีเสมอไปหนึ่งเกมนอกนั้นครับแปดเกมเยือนที่เหลือเนี่ยแพ้ทั้งหมดเลยโดยที่เกมเยือนสามเกมหลังสุดของดาวดักก็แพ้มาสามเกมติดต่อกันฉะนั้นครับเกมนี้ก็เป็นเกมเยือนของดาวดักอีกหนึ่งเกมผมมองว่าวันนี้ดาวดักน่าจะรอดยากฉะนั้นจากเลยที่เปิดมาวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างโบฮีเมียนต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโบฮีเมียนคาดว่าวันนี้โบฮีเมียนมีดีพอนะฮะที่จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกจูปิแลโปรลีกหรือว่าเบลเยียมโปรลีกนะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างคลับบรูชจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เค วี เมเชเลนนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามยานเบเลสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างคลับบรูชต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่คลับบรูชต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะถ้าเราไปต่อฝั่งคลับบรูชเนี่ยราคาน้ำจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งเมเชเลนราคาน้ำจะได้ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เรทเปิดมาดูเหมือนว่าราคาจะแพงแต่ก็ไม่แปลกนะครับที่ราคาจะเปิดมาขนาดนี้เนื่องจากทั้งสองทีมผลงานฤดูกาลที่แล้วก็แตกต่างกันพอสมควรนะคลับบรูชนะครับจบอันดับที่สี่นะแข่งไปทั้งหมดสามสิบนัดนะฮะทำได้ห้าสิบเอ็ดคะแนนนะส่วนฝั่งเมเชเลนเนี่ยจบอันดับที่แปดแข่งไปทั้งหมดสามสิบนัดทำได้สี่สิบห้าคะแนนนะครับก็จากผลงานบนตารางคะแนนนี้เนี่ยก็เป็นผลงานบนตารางคะแนนของฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วน Head to Head คู่นี้เจอกันทีไรนะก็เป็นฝั่งคลับบรูชทำผลงานได้ดีกว่าห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับคลับบรูชชนะได้ถึงสามนัดนะฮะแล้วก็เสมอกันไปสองเกมนะครับโดยที่ในรอบห้าเกมสุดที่ทั้งสองทีมได้เคยเจอกันนะครับฝั่งเมเชเลนไม่เคยเอาชนะคลับบรูชเลยเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เมเชเลนเปิดบ้านเสมอกับคลับบรูชไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมก็หนักไปทางเกมกระชับมิตรซะส่วนใหญ่นะซึ่งห้านัดหลังสุดของคลับบรูชนะครับก็ชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คลับบรูชเล่นเกมซุปเปอร์ลีกกับแซงกีรูสนะเป็นคลับบรูชแพ้ในเกมนี้ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับส่วนฝั่งเมเชเลนเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดเมเชเลนชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับซึ่งทั้งห้านัดนี้เนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยและก็เกมล่าสุดนะเป็นเกมที่เมเชเลนแพ้กับโอลิมปิกอสไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ครับก็ถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่า มาตรฐานทีมเนี่ยเป็นฝั่งคลับบรูชดูดีกว่านะเนื่องจากคลับบรูชก็เป็นอีกหนึ่งทีมระดับท็อปของลีกเบลเยียมนะเกมนี้ต้องมาเจอกับเมเชเลนที่เป็นทีมรองบอลภาษีที่คลับบรูชจะเปิดเกมลีกเกมแรกและก็ชนะในบ้านได้เนี่ยมีค่อนข้างจะสูงเป็นอย่างมากแต่เรทราคาที่เปิดมานะครับเป็นคลับบรูชต่อที่ราคาลูกคมลูกครึ่งก็ต้องลุ้นกันหน่อยว่าวันนี้เนี่ยคลับบรูชจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เนี่ยสามแต้มจะอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างคลับบรูชไม่น่าพลาดนะด้วยความที่คลับบรูชนะฮะมาตรฐานทีมค่อนข้างจะเหนือกว่าทีมเยือนค่อนข้างจะเยอะเกมนี้ผมก็ยังขอต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างคลับบรูชคาดว่าวันนี้ครับคลับบรูชจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันใสๆนะฮะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับคริยาซูเวตอฟกับ เอฟ เค ลอสตอฟคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านคริยาต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลอสตอฟทีมเยือนคู่ที่สองครับซอนเดอร์เยสกี้กับลิงบี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างซอนเดอร์เยสกี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลิงบี้คู่ที่สามครับด็อกเฮด้ายูเต็ดกับวอเตอร์ฟอร์ดยูเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่วอเตอร์ฟอร์ด คู่ที่สี่ครับโบฮีเมียนกับดาวดักคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโบฮีเมียนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โบฮีเมียนและคู่ที่ห้าคลับบรูชกับ เค วี เมเชเลนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นคลับบรูชต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่คลับบรูช กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนะฮะถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือว่าพบกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ